สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback นะครับบนระบบ Android อยากจะติดตั้งตัว ChatGPT ที่ณตอนนี้สามารถที่จะ คุยด้วยเสียงเพื่อสอบถามเรื่องราวต่างๆแหมแชทกับ AI กันได้โดยที่พูดไปโต้ตอบเหมือนเราคุยกับเขาไปเลยอยากรู้อะไรก็ถามนะครับผมปกติเราต้องพิมพ์ใช่ไหมครับตอนนี้เขาเปิดให้กับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ใช้ได้แล้ว เมื่อเช้านี้ผมก็แนะนำว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วและทดสอบบน iOS ผมเคยแนะนำการติดตั้งไปแล้วแต่บน Android เนี่ยครับเราก็มาที่
หน้าแรก Play หน้าแรก Play Store
Play Store ครับผมขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนาะ
Play Store กล้องถ่าย Play Store
มาที่ Play Store ครับเข้าไปใน Play Store ปุ๊บ
Play Store
พอเข้ามาปุ๊บ1นิ้วปัดขวา
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
ค้นหาด้วยเสียงเหรอปัดซ้ายกลับดีกว่า
ค้นหา Google Play ปุ่ม
ค้นหา Google Play นะครับเราก็หาปุ่มนี้ให้เจอค้นหา Google Play แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ช่องแก้ไขค้นหาแอปและเกม Showing English Plus QWERTY Keyboard
เขา จะ โชว์ แป้นคีย์บอร์ดขึ้นมาให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วพิมพ์ตามผมนะครับผม
C จุลภาคหน้าต่างโค้ดชารี B V Victor C Charlie C
เนี่ย ตัวแรกคือ C C Charlie นะครับแล้วก็
H Hotel H
H Hotel
A Alpha A
A Alpha
Y Yankee T Tango T
T Tango แล้วก็
G Carl G
G Golf นะครับ
O Oscar P Papa P
P Papa นะครับ
T Tango T
แล้วก็ T Tango นะครับเราพิมพ์ทั้งหมด7ตัวนะครับ C H A T G P T นะครับ C Charlie H Hotel A Alpha T Tango G Golf P Papa T Tango เสร็จแล้วกดปุ่มค้นหาด้านล่างขวามือสุด
M Mike Search
หรือ Search นะครับกดไปปุ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เราจะต้องหาตัวไหนเนี่ย
ชาร์จ
ปุ๊บ
ค้นหา Google ค้นหาด้วยเสียง ได้รับการสนับสนุน
ปัดขวามา
เกี่ยวกับโฆษณานี้
ขวามา
AI Chat Open Assistant Chat Bot Smart Widget Class ติดตั้งปุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ChatGPT Open AI การซื้อในแอป
เนี่ยแหละครับเราต้องเจอตัวนี้นะครับ Chat GPT แล้วต้องเป็นของ OpenAI ด้วย ตัวนี้นะครับ
ติดตั้ง ChatGPT Open AI การซื้อในแอป
เนี่ยครับ Chat GPT OpenAI การซื้อในแอปต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะมีของปลอมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
รายการ ChatGPT Open AI การซื้อในแอป
เนี่ย เราเคาะเข้าไปเลยครับ
ChatGPT
แล้วถ้ามีชื่อแอปนะครับปัดขวาอีกทีจะเป็นชื่อบริษัทต้องเป็น OpenAI
Open AI
เนี่ยครับถ้าเราปัดซ้ายเป็น
ChatGPT
ChatGPT ปัดขวาต้องเป็น
Open AI
OpenAI นะครับแต่สำหรับเพื่อนคนตาดีที่ไม่ได้ใช้งาน Talkback นะครับ คนทั่วๆไปมาติดตามก็ดูตามกรอบแล้วก็กดจิ้มตามได้เลยเพราะผมทำสื่อนี้เพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับที่ใช้งาน Talkback บนระบบ Android ได้มาติดตั้งด้วยเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆหา
การซื้อในแอปคะแนนเฉลี่ย 10 12 เมกะการจัดประเภทเนื้อ ดาวน์โหลดแล้ว ติดตั้งปุ่ม
จนเจอคำว่าติดตั้งแล้วนะครับ เราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ซึ่งเราจะใช้ในรูปแบบของฟรี เพราะเขามีซื้อเพิ่มเติมด้วย แต่เราก็ใช้ฟรีกันก่อนเนาะ1นิ้วแตะ 2 ครั้งที่คำว่า
ดับติดตั้งปุ่ม
ติดตั้งนะครับ เราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บ แล้วก็รอสักระยะหนึ่ง แต่ต้องมีการเชื่อมต่อเน็ตนะครับ อย่าลืม แล้วก็ใครที่ใช้ บน iOS ก็เหมือนกันบน App Store ก็ค้นหา ChatGPT อย่างนี้เหมือนกัน และต้องเป็นของ OpenAI ด้วยนะครับ แต่ว่าของ iOS เนี่ยผมเคยแนะนำวิธีการติดตั้ง แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นไปแล้ว แต่ว่า วันนี้ 22 พฤศจิกายนไปอ่านข่าวจากบล็อกนันมา เขาบอกว่าสามารถที่จะคุยด้วยเสียงได้แล้ว ก็เมื่อเช้าสาธิตบนระบบ iOS ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็พามาติดตั้งบนระบบ Android กันเนาะ
ถอนการติดเปิดปุ่ม
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราปัดซ้ายจะเป็น
ถอนการติดตั้งปุ่ม
ถอนการติดตั้ง ปัดขวาก็จะเป็นเปิดนะครับ
เปิดปุ่ม
เราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเปิดเข้าใช้งานเลย
ChatGPT
พอเข้ามาแล้วปุ๊บปัดขวามา
Continue with Apple ปุ่ม
นะครับ เราก็ต้องทำการ ลงชื่อเข้าใช้งาน
Continue with Google ปุ่ม
เขาก็จะมี continue with Google
Continue with Apple ปุ่ม
continue with Apple
Sign up with email ปุ่ม
sign up with email ก็คือลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple หรือลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตแล้วกัน ถ้าบน Android เนี่ย Google ง่ายสุด เพราะว่ามันติดอยู่กับตัวระบบปฏิบัติการนะครับ เราก็ปัดซ้ายมาที่
Continue with Google ปุ่ม
continue with Google นะครับ แล้วก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
ChatGPT Chrome
เขาก็จะเปิด Chrome หรือ
0% ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google จุลภาคมุมมองเว็บเลือกบัญชีเพื่อไปยัง
เนี่ยครับเขา ก็จะให้เราเลือกบัญชี
OpenAI ลงชื่อเข้าใช้ด้วย เลือกบัญชีจุลเพื่อไปยัง
นี่ครับ
OpenAI จุลภาคปุ่ม
เราก็ปัดขวามาที่
มอริคาม1414 @gmail.com จุลภาคลิงก์1จาก2 2 รายการ
บัญชีของเราเองนี่คือบัญชีของผมนะครับ Gmail ผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งที่ชื่อบัญชีผมปั๊บเข้ามานะครับ
ChatGPT
เขาก็จะกลับมาที่ ChatGPT แล้วก็เริ่มใช้งานได้แล้วเนี่ย
ปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบคอบ Continue ปุ่มไม่อยู่ใน Design Folder New Chat Continue ปุ่ม
นะนี้ จะมี จะเข้ามาถึงแล้วเราก็หาปุ่ม continue นะครับ แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเริ่มใช้งานต่อเลยครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ English S Q W E R T Y Keyboard Hidden
ตอนพอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เมื่อกด continue ไปแล้วนะครับ
3.5 ChatGPT
เนี่ย ChatGPT
3.5 Start New Chat ปุ่มปิดอยู่
3.5 Start new chat ถ้าเราอยากจะคุยด้วยเสียงเราต้องปัดขวามา
Edit Menu ปุ่ม
นี่ครับ ขวาอีก
ช่องแก้ไข Message Dictation ปุ่ม
ขวาอีก ขวาอีก
Start Voice Conversation ปุ่ม
Start เอา
Start Voice Conversation ปุ่ม
Start a voice นะครับผม
Start Voice Conversation ปุ่ม
conversation เราต้องมาหาที่ปุ่มนี้นะครับ ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บ start เลย ครับ
Introducing Voice Conversation
แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกเพิ่มเติมนะครับผม
Just start talking. Now you can have spoken hands free. Chat without having chat herself. You voice transcription in you.
เนี่ย
Language is auto detect. You can specify a preferred language in setting for more accurate detection.
You can space continue ปุ่ม
Continue อีกครั้งหนึ่งแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้ง ปั๊บ
Navigate up ปุ่ม
แล้วก็คราวนี้เราก็จะมาน่าจะเป็นต้องเลือกเสียงนะครับ ว่าเราอยากจะคุยกับเขาด้วยเสียง อะไร
Choose your voice Mute ปุ่ม
เนี่ย
You can change ไม่ได้เลือกโค้ดปุ่มตัวเลือก 1จาก5 You can change this list ไม่ได้เลือกสกายปุ่มตัวเลือก2จาก 5ไม่ได้เลือก
มีโค้ด Sky
Breeze ปุ่มตัวเลือก3 จากไม่ได้เลือก
Brief
Ember ปุ่มตัวเลือก4จาก5
Ember อย่างเงี้ยผมอยากเลือกเป็น Ember ผมก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
Hey, I'm ready to hit the ground running,
แล้วเราก็ปัดขวา
so if there's anything you'd like me
มา
ไม่ได้เลือก Confirm ปุ่มไม่อยู่ใน
to focus on first,
ที่ปุ่ม
รายการ
just let me know.
Confirm นะครับ ก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง Confirm
คำขอสิทธิ์อนุญาตให้ ChatGPT บันทึกเสียงไหม
เขาก็จะขออนุญาตบันทึกเสียงเราก็ต้องอนุญาตนะครับ ปัดขวามา
ขณะใช้แอปปุ่มเฉพาะครั้งขณะใช้แอปปุ่ม
เลือกที่ขณะใช้แอปนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ขณะใช้แอป
ChatGPT
ก็จะเริ่มใช้ละตอนนี้น่าจะชนกันแล้วตอนนี้นะครับผม
ออกปุ่ม
เนี่ยครับ เดี๋ยวขอ อนุญาต
When voice listening when listening when voice conversation ปุ่ม
เนี่ยไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะชนกันหรือเปล่า
เข้าใจครับมีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีครับ เดี๋ยวขอไว้ไปนะครับ
Showing English Voice Chat Indeed 0 17 S
คือไม่แน่ใจว่าไมค์กลับมาหรือยังนะครับ เพื่อนๆก็ ถ้าเขาไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยกับเราเนี่ย ลองอาจจะพูดภาษาไทยกับฉันด้วยนะ หรือพูดภาษาอังกฤษกับเขาว่า can you speak Thai เดี๋ยวเขาก็จะพูดไทยกับเรานะครับ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ ที่เราสามารถคุยด้วยเสียงกับ ChatGPT มีเสียงให้เลือกหลายๆเสียง แล้วเขาพูดไทยก็ได้ อังกฤษก็ได้กับเรานะครับ วันนี้ก็นำวิธีการ
เมนูปุ่ม
ติดตั้งและสมัครใช้งาน ChatGPT มาให้กับเพื่อนๆ ชาว 1414 ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม